เบอร์
จะมี
โบงอนอะไรแม่ฮะ
แมวเคยมาไม่รู้หนูงอนเลย
<laughs> งอนอะไรแม่คะ โอ้ยน้องโบงอนนะ งอน แม่พูดด้วยงอนเมินหน้าหนีเลยน้องโบ
เลยอ่ะ
ทำไมน้องโบงอนแม่ลูกหนู มีแม่อยู่มีพี่มีบ้านเนี้ย น้องไม่มีใครน่ะลูก เอางอนแม่ทำไมอ่ะ
แม่รักหนู
ไม่รักหรอก แม่รักหนูเลย รักน้องโบคนเดียวเลยมีเนาะ
แม่ไม่ต้องมาพูดให้หนูเคิมเลย หนูไม่เชื่อ
ไปขึ้นอยู่กับน้องโบก่อนไง ไม่ขึ้นยังไม่ได้ขึ้นอย่างแค่โอ้โอ้โอ้น้องโบไปตบตบพี่ข้าวหน้าแหงหมดแล้ว <laughs> พี่นุ่น
นี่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 
ไม่ <laughs> ได้ทำอะไรผิดหรอกลูก
จะมีมีไม่เจ็บนี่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 
<laughs> น้องก็ตบมันมั่งแท้มันจะมีมือเนี่ย
นี่นี่
ไม่ใช่จะมีมือจะตบแต่แม่นะ
นี่
อืมมันจะจับมันเยอะมันยื้อเนี่ย
นี่นี่
งอนอะไรแม่จังเลยเนี่ยเป็นโรคอะไร
แม่รัก รักลูกไหม
ไม่รักใคร รักหนูสองคนนี้แหละ แม่ไม่รักมันรัก ดินจาดินเจะอะไรเนี่ยรักน้องนุ่นกับน้องโบนี่ไงลูก แล้วหนูจะไปไหนกันนะลูกไม่ไปแล้วลูกโบ
พี่นุ่นจะหนีออกจากบ้านแม่
เออไปกันเถอะ
พี่นุ่นจะเก็บของออกจากบ้านเร็ว
เออไปมึงไปสองตัวเลยเดี๋ยวมันจะเหงา
เออ ทำไมอ่ะ
พี่พี่มึงไปมึงก็ไปกับเขา
ไม่เขาเหรอ
มึงไปกับเขาเดี๋ยวเขาเหงาเขาอยู่คนเดียวไม่ไหว
แม่ไม่ล้างหนูเลยอ่ะ
มึงจะ ไม่ล้างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ข้าวไปอีก
ทำไมอ่ะ
แบกใส่หลังไป
กระโดดจะหนีออกจากบ้านไม่ล้างหน่อยดิ
ไม่ล้าง
ทำไมอ่ะนี่เลยก็เลยพี่เล็กก็สนใจไปเลย
<laughs> น้องโบ เดี๋ยวนี้ใกล้เกี้ยวกาดแม่ใหญ่แล้วนะ
แม่ไม่รักหนูแม่ก็ไม่ ล้างหนูไว้เลย
ไม่ล้างอ่ะโอ้ให้แม่ข้าวกระสอบ สายมึงก็ไม่ต้องเอาไปแล้วมึงไปขี้กลางทาง อืม
นี่เครียด
<laughs> เครียดเลยนักหนาเนี่ย
ก็หนูเครียดเลย
เครียดเลยจริงจัง
หนูจะกระโดดตึกเลย
โดดเถอะลูก อย่าช้า
ต้องกระโดดคอนโดนี่ไง สูงสิบชั้นนี่กระโดดคอนโดเลย
โอ้ โอ้ เก่งอะลูกอะ
พี่นุ่นคนไหนไม่เห็นมาบิ้วเลย ไอ้หนูพูดอยู่คนเดียว พี่นุ่นพี่นุ่น
เออ
พี่นุ่นเราจะไปด้วยกันไหมพี่นุ่น
ทำไมกะ ไปเถอะมึงอย่าช้า
เราจะเก็บของไปด้วยกันไหมพี่น้องอะดู
ไปเถอะ
เลย
ไปเถอะ
เราจะหนีออกจากบ้านไหมพี่นุ่นดูเลย
ไปเถอะ หนีออกจากบ้านก็ไปเถอะไม่ต้องหนีหรอกลูกค่อยๆเดินไปได้แม่ไปจะไปทางไหนจะเอาไอ้ข้าวไปส่ง อาหารเปียกอาหารแห้งข้าวสารอาหารแห้งไปไปส่งปลากระป๋อง ไปอยู่กับหลวงตา ข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องมาม่าไปเลย แบ่งหลวงตามา เอ้ยอะไรนักหนาเนี่ยจับหางหน่อยได้ไหม
อย่ามาตีตัว
จับหางหน่อย
อย่ามาตีตัว
โอ้ปลาเนื้อทองแม่เนื้อแม่เนื้อเพชร
เรางอนกันอยู่อย่ามาตีตัวอย่ามาทำให้ใจอ่อน
โอ้โห โอ้โห จำนั้นก็หนูติดจันเนาะ ถีบจักไง
มาทำให้ใจอ่อน
เอาแรดเข้าไปตัว